สวัสดี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VET Edutainment อีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Queen Victoria Building ที่ซิดนีย์นะครับ ที่นี่ไม่ได้มีอะไรพิเศษนอกจากว่ามันเป็นสถาปัตยกรรมของห้างที่มันสร้างตั้งแต่ช่วงปี พันแปดร้อย กว่าๆเกือบๆจะ พันเก้าร้อย นะ ก็มันก็จะเห็นลักษณะของของเก่าที่ติดอยู่นะครับ ราวบันไดที่ใช้การสร้างกระจกแปะไปเพื่อป้องกันความเสียหายชั้นหนึ่งแต่ว่าเก็บของเก่าเอาไว้ แล้วก็ถ้าข้างหลังมองดีๆจะเห็นมันจะมีนาฬิกาที่แสดงเวลาของลอนดอนอยู่ด้วย เป็นการมันไม่ถึงกับเป็นประเทศอังกฤษแต่ว่าเขารับควีน ของอังกฤษเป็นส่วนหนึ่งของเขาร่วมเฉลิมฉลองด้วย ด้านหน้าของห้างยังมีรูปปั้นของควีนวิกตอเรียอยู่เลยครับ ด้านหลังควีนด้านหลังควีนยังมีรูปปั้นอีกอันหนึ่งด้วย ข้างหลังอันนี้คือเป็นรูปปั้นสุนัขครับ เป็นสุนัขทรงเลี้ยงของของควีนวิกตอเรีย ชื่อว่าอินเลอิสเล่ อิสเล่หรือไอซ์เล่ไม่รู้อะ <laughs> ออกเสียงไม่ถูกอะ ไอ เอส แอล เอ วาย ผมไม่ไม่รู้เหมือนกันอ่านว่าอะไร เขามีบ่อให้โยนเหรียญลงไปเพื่ออธิษฐานนะครับ โดยเงินบริจาคตรงนี้ก็เอาไปช่วยเหลือพวกเด็กหูหนวกตาบอด แอบรู้สึกเลยว่านี่แหละที่มาของการ โยนเหรียญลงไปในบ่อพิธีโยนลงไปในบ่อเต่าทั้งหลาย ด้านหลังผมอยู่ใกล้ๆกับใกล้ๆกับ Queen Victoria Building ก็คือ Town Hall ตัว Town Hall นี้ก็คือศาลาว่าการ นั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว มันกลายเป็นอาคารที่อนุรักษ์ แล้วก็เอาไว้จัดคอนเสิร์ตจัดนิทรรศการจัดอะไรไปแล้ว มันไม่ได้ใช้เป็นหน่วยราชการจริงๆแล้ว ถึงแม้ว่า Town Hall จะไม่ได้ถูกใช้แล้ว แต่ว่าตรงนี้มันยังเป็นศูนย์กลางของเมืองอยู่ฮะ อย่างเช่นการมีสถานีรถไฟ Central Station หรืออะไรชุมทางของรถไฟก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ใกล้ๆตรงนี้ ยังเป็นจุดสำคัญของเมืองอยู่ ผมเดินมาอีกนิดนึงผมอยู่กับ สวนสาธารณะที่มันเป็นสวนไฮปาร์คก็เป็นสวนที่เขามีเอาไว้สำหรับพูดปราศรัยแสดงความคิดเห็นของตัวเองได้ให้แสดงถึงความมี free speech ซึ่งตรงนี้คุณจะพูดอะไรก็ได้ใครจะฟังหรือไม่ฟังคุณก็ได้ไม่น่าจะมีผิดกฎหมายนะคือมันเป็นที่สำหรับ freedom of expression นะครับ น้ำพุอันนี้เขาชื่อว่าน้ำพุอาชิบาวฮะเขาสร้างเอาไว้เพื่อระลึกถึงการร่วมรบกันระหว่างฝรั่งเศสกับออสเตรเลีย เทพที่อยู่บนนั้นเป็นเทพอพอลโล ไอ เอกลักษณ์สัญลักษณ์ของเขาก็คือการถือฮาร์ป ฮาร์ปก็คือไอเขาเรียกว่าพิณเหรอ ไม่ใช่เขาเรียกอะไรอะฮาร์ปอะเออก็คือเป็นเทพแห่งดนตรี แล้วก็ศิลปะนะ มันไม่ใช่แค่ตัวน้ำพุแต่ว่าแบบ บรรยากาศคือแบบร่มรื่นมาก และนี่คือเป้าหมายที่แท้จริงที่เดินข้ามเมืองมาฮะ ก็คือ Australian Museum ครับ แน่นอนตามภาษาเราเขาบอกว่าเราจะไปไม่ถึงเมืองเมืองนั้นหรอกถ้าเราไปไม่ถึง museum ของเขา เราจะไปดูฮะว่า museum นี้เขาจะนำเสนออะไรให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศของเขาบ้าง เข้าฟรีด้วยแหละทุกคน
ที่นี่มีห้องจัดแสดง สาม ชั้น ห้องแรกคือ Westpac Long Gallery Westpac เป็นธนาคารเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของออสเตรเลีย และเป็นหนึ่งใน partner ของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ห้องนี้คือรวมตัวอย่างคอลเลกชันต่างๆไว้เยอะมาก แสดงถึงเรื่องราวของทวีปในมุมต่างๆ ทั้งในช่วงการ Settlement เรื่องของ Aborigine และตัวอย่างทางธรรมชาติวิทยา ซึ่งต้องยอมรับว่าเขาจัดให้เราเห็นความเชื่อมโยงของเรื่องที่ต่างกันได้อย่างน่าสนใจ
ที่นี่เก็บของไว้เยอะมากเลยอ่ะ ห้องแรกคือพวกของที่มีความเป็นออสเตรเลียนมากๆ หรือว่าของ Aborigine เก่าๆอ่ะ คือที่นี่เยอะมาก แต่ว่าคุณต้องมีเวลาอ่านต้องมีเวลาดูอะถึงจะแบบ อุ๊ย อะไรเนี่ย ไม่งั้นก็จะแบบอะไรวะ ซึ่งเราเราจะเป็นแบบนั้น
อุปกรณ์เครื่องมือที่สะท้อนวิถีชีวิตของชาวอบอริจินถูกรวบรวมไว้ที่นี่ บางอย่างก็สะท้อนความเชื่อมโยงกับธรรมชาติ อย่างมีดที่ทำจากฟันฉลามนี้
ที่นี่ก็มีมัมมี่ไว้เธอ แล้วมัมมี่โรงนี้เขาบอกว่าอายุประมาณ สามพัน ปีอ่ะ สองพันแปดร้อย ปีอ่ะ
ของบางอย่างก็เป็นของสะสม อย่างโลงมัมมี่นี้ไม่ใช่ของที่นี่ มันคือสมบัติที่ถูกนำมาจากอียิปต์ ไม่ใช่ของอบอริจินที่นี่ หรืองานแกะสลักไม้ของอรชุนตัวละครหลักในมหาภารตะนี้ก็มาจากบาหลี
นี่ก็ของเด็ด พลีโอซอร์กลายเป็นโอปอ ไม่ได้กลายเป็นฟอสซิลเฉยๆจ้ะ กลายเป็นโอปอจ้ะ พลีโอซอร์คือคล้ายๆกลุ่มพวกเพรซิโอซอร์แต่คอจะสั้นๆ
ออสเตรเลียเป็นภูมิภาคเดียวที่พบการเกิดโอโปไลซ์ฟอสซิล โอปอลเป็นผลึกของซิลิก้ารูปแบบหนึ่ง การเกิดโอโปไลซ์ฟอสซิลจึงเกิดจากน้ำที่มีปริมาณซิลิก้าสูงไหลเข้าไปทดแทนซากพืชซากสัตว์ ใช่แล้วครับ โอโปไลซ์ฟอสซิลเกิดได้ทั้งกับซากพืชและสัตว์
ตอนแรกนึกว่าจะมองผ่านๆแบบไม่สนใจห้องนี้แล้วนะเนี่ย <laughs> ดีนะ หยุดอ่านซะก่อน ต้องขอบคุณฟันฉลามใบมีดนั้น เราจะไปห้องต่อไปกันครับ อืม Welcome to life ในที่สุดเราก็เจอทัวทาร่าแล้วจ้ะ น้องทัวทาร่าอยู่ตรงนี้ <laughs> แบบสตาฟนิ่งๆ ให้ถ่ายรูปง่ายๆ กาลาปากอส ทอทอย Thylacine หรือว่า Tasmanian tiger ที่สูญพันธุ์ไปแล้วอะมีกระดูกแล้วก็ตัวสตาฟคือเป็นหนังให้ดูอยู่ตรงนี้ นอกจากลวดลายที่แปลกแล้วก็คือ หน้าตามันเหมือนหมา แต่มันไม่ใช่หมา เพราะมันมีกระเป๋าหน้าท้อง มันเลยเป็นญาติสนิทเป็นพวกมาซูเปียลกับพวกจิงโจ้มากกว่า ซีลาแคนจ้าใหญ่มาก เป็นซีลาแคนตัวที่สองที่เคยเห็นตัวแรกเห็นที่ญี่ปุ่น ไม่เคยเข้าใกล้ยีราฟขนาดนี้ แล้วพอเข้าใกล้แบบนี้ปุ๊บโหมันสัตว์ที่ตัวใหญ่สูงมากเลยอะเก๋มากเลยอะ vertebral column ของมาลินมันมี มันขยายมันมีสปายที่สูงมากอะอันเนี้ยช่วยให้มันสามารถที่จะสะบัดตัวแล้วก็ว่ายน้ำได้แรงแล้วก็เร็วในการพุ่งนะ เพราะว่ามันเป็นจุดยึดเกาะของกล้ามเนื้อของลำตัวที่มันจะทำให้กระดูกสันหลังคดหรือสะบัดไปได้เออปูที่เราเจอที่ตลาดมันเขียนว่า King Crab No จ้ะ มันคือ Tasmanian Giant Crab ก็ว่าอยู่ว่ามันไม่เหมือนเว้ย ที่ตลาดคือทุกอย่างเป็น King Crab หมดเลย ส่วนที่เราเรียกกันว่า King Crab อะที่นี่เขียนว่า Stone Crab นี่ lobster ตัวใหญ่มาก Green Rock Lobster คือจริงๆเขาบอก lobster มันคือวิวัฒนาการก้ำกึ่งระหว่างกุ้งกับปูอะ Sperm whale ข้างบนคือใหญ่มาก
วาฬหัวทุยหรือสเปิร์มเวล เจ้าของตำนานโมบี้ดิก จัดเป็นวาฬมีฟันชนิดที่ใหญ่ที่สุด นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้เห็นตัวจริง รูปร่างประหลาดมาก ส่วนอันนี้พยูนออสเตรเลียมีพยูนเพียบ
อันนี้เรื่องทะเลเรื่องการจับปลา เรื่องการใช้ชีวิตของชาวอบอริจิน การจับปลาด้วยเครื่องมือแบบเนี้ยประสิทธิภาพมันต่ำ การทำลายล้างมันต่ำ มันแค่พอมีพอกิน แต่พอมันเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมขึ้นมาเนี่ย เริ่มใช้เครื่องจักรกลใดๆเข้ามาเนี่ย มันเลยเกิดปัญหา overfishing ครับ เพราะว่าเครื่องมือที่มันใช้จักรกลเนี่ย มันใช้พลังมันได้ประสิทธิภาพทำลายล้างสูงกว่า อันนี้น่าสนใจดีฮะเขาบอกว่าแต่ละเผ่าอ่ะจะมีโทเทมของตัวเองว่าเผ่าของฉันมีตัวอะไรเป็นสัญลักษณ์เป็นผู้คุ้มครอง แล้วก็ทำให้คนในเผ่าอ่ะห้ามจับห้ามกินห้ามฆ่าสัตว์ชนิดนั้น เช่นอันเนี้ยก็เป็นฉลาม โดยอันเนี้ยมันเป็นกุศโลบายที่เขาบอกว่ามันช่วยให้เกิดการอนุรักษ์ เกิดเรื่องของการดำรง ecology เอาไว้ เพราะว่าถ้าจับกินหมด นิเวศเขาก็จะเสียไปก็จะไม่เหลืออะไรให้กินอีกในอนาคต อันนี้ก็คือภูมิปัญญาของชาวอบอริจินที่แต่ละเผ่ากำหนดโทเทมออกมาไม่เหมือนกัน อันนี้ฉันกินได้ อันนั้นฉันห้ามกิน ไปดูไดโนเสาร์กับแปซิฟิกกันปะ โอ้ บันไดสูงมาก บันไดสูงมาก อันนี้ยังเป็นวิถีชีวิตของอบอริจินอยู่นะขึ้นมาแล้ว มีป้ายพิเศษแบบนี้อยู่สามป้ายนะน่าสนใจเขาพูดถึงว่าผู้คนแปซิฟิกด้วยกันเนี่ยชาวเกาะทั้งหลายแหล่เนี่ยล้วนเกี่ยวข้องกันไม่ว่าทางใดทางหนึ่งนะครับ Identity ป้ายที่สอง Identity พูดถึงว่าจากภูเขาจนถึงชายฝั่งเนี่ยเราต้องดำรงรักษาประเพณีวัฒนธรรมของเราไว้ เพราะว่านี่คือสิ่งที่ทำให้เราอยู่รอดจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ เราเราปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตไปตามแต่พื้นที่ที่เราอยู่ ซึ่งแต่ละกลุ่มก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะแบกเอาตัวตนของเราไปด้วย แล้วมาจบด้วยป้ายสุดท้ายที่ disruption เขาบอกว่าในเมื่อมหาสมุทรยังสูงขึ้น เราก็ต้องเป็นอย่างนั้นด้วย เพราะเขาบอกว่าเมื่อเกิดการ colonization การยึดครองดินแดนเกิดขึ้นนะครับ เกิดการสำรวจเกิดการค้าทาสเกิดขึ้นเนี่ย เราสูญเสียวัฒนธรรม เราสูญเสียประเพณีของเรา ถึงแม้เรื่องนั้นมันจะไม่มีแล้วเนี่ย แต่ว่าเราก็ยังเจอปัญหาฉุกเฉินที่อยู่หน้าบ้านของเราเลยก็คือเพื่อนบ้านเรามองเรื่อง climate change แต่ว่าเราอะเจอกับเรื่องของการที่พื้นที่ชายหาดของเรามันหายไป พื้นที่ดินแดนเกาะของเรามันหายไป เกิดเรื่องของภัยธรรมชาติเยอะขึ้น แล้วก็แหล่งอาหารของเรามันก็ลดลงด้วย มันกระทบ ไม่รู้นี่อ่อนไหวเกินไปหรือเปล่า แต่อ่านแล้วรู้สึกแบบ ชึกอะ เรากำลังจะไปส่วนต่อไปฮะ เรื่องของการปรับตัวเพื่อการอยู่รอด ปรับตัวหรือตาย นี่ตัวเฮ่ที่เราเจอเมื่อวานก่อนในสวนสัตว์อ่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่วางไข่ในจอมปลวก แล้วเขามีการทำเงาให้ดูด้วย นั่นไง ตัวเล็กๆฟักออกมาแล้ว อ้าวเราก็โดนจับไปกิน <laughs> Crocodylus porosus จระเข้น้ำเค็ม ทราบ ทราบว่าของปลอมแต่ใหญ่มาก นิทรรศการตรงนี้เขาเล่าให้ฟังครับว่าทำไมมันต้องกระโดด ทำไมแกงการูต้องกระโดด ทำไมจิงโจ้ต้องกระโดด เขาบอกว่าจิงโจ้สมัยเริ่มแรกก็เป็นตัวเหมือนโอพอสซัม เดินสี่ขาปีนต้นไม้อยู่นะครับ จนกระทั่งแบบประมาณ สิบเจ็ด ล้านปีที่แล้ว ถึงได้เริ่มมีการกระโดดเกิดขึ้น เพราะว่า environment เริ่มเปลี่ยน แล้วก็ใช้การกระโดดเพื่อที่จะสามารถ ออกหากินได้กว้างไกลมากขึ้น ครอบคลุมมากขึ้น อันนี้เขาบอกว่าทำไมออสเตรเลียไม่มีสัตว์ใหญ่ๆ ไม่มีช้าง ไม่มีฮิปโป ไม่มีอะไร เขาบอกว่าไม่จ้ะ ฟอสซิลบอกว่าเคยมีออสเตรเลียเคยมีมาก่อน แต่มันหายไปหมดแล้ว ปกติเนี่ยสัตว์พยายามพัฒนาตัวเองให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วก็ใหญ่ที่สุดเมื่อประมาณ สองล้านปีที่แล้ว เขาบอกว่าบางฟอสซิลเนี่ยแสดงให้เห็นด้วยว่าชาวอบอริจินอ่ะเคยอยู่ร่วมโลกกับสัตว์พวกนี้ด้วย อยู่ด้วยกันด้วย แล้วเขาก็บอกว่าจริงๆไอ้พวก megafauna พวกเนี้ย บางทีมันก็ไม่ได้หายไปหรอก มันก็แค่ evolve มาเป็นสัตว์ในปัจจุบัน แล้วเขาก็เอากะโหลกวอมแบตมาให้ดูว่าวอมแบตเมื่อก่อนใหญ่ขนาดไหน <laughs> มันลดขนาดลงเป็นตัวปัจจุบัน นี่ไงเบลเลอร์เลยจ้ะ วอมแบตยักษ์ในอดีต ใหญ่มาก และโซนนี้เป็นโซน Survivor กลุ่มพวก Monotreme คือ เป็นยังไงเป็นอย่างนั้น ฉันวิวัฒนาการมาเดี่ยวไม่สนใคร เขาก็ยกตัวอย่างตุ่นปากเป็ดกับอีคิกนาที่คล้ายๆที่คล้ายๆเม่นอ่ะว่าแบบเออมันแปลกประหลาดไม่เหมือนใครเลยหาใครเหมือนไม่ได้เลย ป้าเดี๋ยวเราจะไปดูโซนนั้นกันละฮะ ไดโนเสาร์ เข้ามาปุ๊บว้าวกับอันนี้ก่อนเลยจ้า ก่อนเข้าก่อนเข้าไปดูขอเดาก่อนนะ ไดโนไนคัสป่ะ นางไม่ได้ระบุให้เป็นใคร นางบอกให้เป็นโดรมิโอซอร์ อุ๊ยมีคนแอบอยู่ข้างหลังอีกตัวหนึ่ง
Burning me.
ตัวนี้เจอที่ควีนสแลนด์ใหญ่มาก ตัวนี้เป็นพวกแฮดโรซอร์นะครับ พวกปากเป็ด แต่ว่ามีเอกลักษณ์ก็คือ มันมี bump อยู่ที่จมูกที่ใหญ่มาก ตัวนี้ไม่ใช่ออสเตรเลียแล้ว ชาสโมซอรัส อันนี้จาก จากอเมริกาเหนือนะครับ อันนี้เขาทำไว้ให้ลองว่า ถ้าเสียงของหงอน แฮดโรซอร์ อย่างพาราซอโลโลฟัสเนี่ย จะเสียงเป็นยังไง เป็นงี้ <laughs> พวกกะโหลกของแฮดโรซอร์ เขาก็เขาก็ฉลาดในการจัดแสดงนะ แทนที่เขาจะเอาแค่ไดโนเสาร์มาตั้งอ่ะ เพราะว่ามันมีไม่เยอะใช่ป่ะ เขาก็เอา สัตว์ปัจจุบัน เอาตัวอย่างสัตว์ปัจจุบันอ่ะมาเทียบ ตรงนี้ของอเมริกาเหนือหมดเลย แต่ว่าเป็น cast ก็คือหล่อขึ้นมา เดี๋ยวนี้ ของจริงมันเก็บไว้ข้างใน เขาใช้พวก cast นี่แหละ เพราะว่ามันเจอกับคนได้ cast คือของ replica ทำเทียมขึ้นมา ตอนนี้ผมอยู่กับไนเกลซอรัสฮะ เป็นไดโนเสาร์หน้าตาประหลาดตัวหนึ่งที่ประหลาดจริงๆ คือเมื่อก่อนเราจะคิดว่าคอยาว พวกซอโรพอดอ่ะ จะต้องกินพืชที่ยอดใช่ป่ะ ปรากฏตัวเนี้ย ขากรรไกรมันแปลก คือขากรรไกรมันเป็นฟันแบบ เป็นฟันตัดเรียบๆอย่างเงี้ย เขาเชื่อว่ามันกินพวกพืชหน้าดิน แต่ว่าคอที่ยาวทำให้มันสามารถกวาดบริเวณไปได้กว้าง นั่นก็คือโซนกินพืช อันต่อมาโซนกินเนื้อ มีกะโหลกหลายอันวางอยู่เลย ใหญ่มาก ใหญ่แบบ เชื่อผมว่า T-Rex ที่ผมเคยเห็นมันไม่ใหญ่ขนาดนี้อ่ะ ผมก็เลยว่ามันไม่ใช่ แล้วก็อุ๊ยนิ้วมันมีสามนิ้ว ปรากฏว่า ขากรรไกร เรียวๆยาวๆแบบนี้ จีแจนแน่เลย จีแจนนะใช่ไหม ใช่ด้วย มันคือจิเจโนซอรัสจ้า ใหญ่มาก ใหญ่น่ากลัวจริง คือตัวมัน ตัวมันไม่ได้แบบถึกเป็นนักมวยปล้ำเหมือน T-Rex อะแต่มันใหญ่มาก นี่ T-Rex อยู่ข้างล่าง แล้วก็ อ๋อ นี่รวมดาว รวมดาวครบเลยฮะ รวม รวม รวมดาวมาครบเลยฮะ มี T-Rex อยู่ข้างล่าง มี แหลมๆอย่างนี้น่าจะเอาโลซอรัส คิดว่านะ ใช่ เอาโลซอรัสจริงๆด้วย มี crest แหลมๆอยู่บนหัวเนี่ย แล้วก็ข้างในสไปโนซอร์ รวมดาวครบเลยฮะ <laughs> กะโหลกอะครับ เขามีรูที่ตาหนึ่งรูกับสองรู ในกลุ่ม reptile กับไดโนเสาร์จะเป็นสองรู เรียกว่า diapsid แต่ถ้าเป็นพวก mammal จะมีรูเดียว เรียกว่าเป็นพวกกลุ่ม synapsid ทั้งคู่คือมีประโยชน์ในแง่ของการทำให้มีกล้ามเนื้อยึดเกาะได้ดีขึ้น ตอนแรก ตอนแรกคิดว่าที่นี่มาก่อนกาลมากเลยเอาไดโนเสาร์อะไรมา แต่ปรากฏว่า ไม่ใช่จ้ะ ดูไปดูมา inspire จากหนังชัดๆเลย ความว้าวของโซนสุดท้ายของไดโนเสาร์ก็คือ ถ้าใครจำได้ว่าไดโนเสาร์ T-Rex เคยออกนะสารคดีของ National Geographic ที่เป็น Autopsy ที่แปลว่าผ่าซาก T-Rex โมเดลจริงๆมันอยู่ตรงนี้แล้วครับที่ออสเตรเลียที่ซิดนีย์เขาบอกว่าซากเนี้ยจัดทำโดยทีม Special Effect ของ บี บี ซี แล้วก็ของฮอลลีวูดด้วย ในการที่จะทำทั้งปูนปั้น ทั้งดินเหนียว ทั้งลาเท็กซ์แล้วก็ยางต่างๆ มีการออกแบบให้เลือดมันพุ่งได้จริงๆตอนที่ผ่าลงไป มีการใช้สีผสมอาหารใช้ corn syrup ใช้เลือดปลอม แต่ใดๆก็คือเขาบอกว่านอกจากรูปร่างภาพที่มองเห็นแล้ว เขาต้องการกลิ่นแล้วเขาต้องการกลิ่นให้เหมือนกับของจริงด้วย ทีมผ่าจะได้รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ ว้าวมาก ฟิน ว้าว ว้าว แล้วว้าว ไม่มีคำอื่นจะพูด มีเท่านี้ ไม่อยากดูอะไรแล้ว
ไม่อยากจะพูดแบบนี้เลย อยากจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังจริงๆว่าพบเห็นอะไรมาบ้าง แต่ข้อมูลมันเยอะมาก รายละเอียดแต่ละอวัยวะใส่เข้ามาเต็ม เอาเป็นว่าใครสนใจข้อมูลตรงนี้ ลองไปดูเต็มๆในสารคดี T-Rex Autopsy ของ National Geographic ครับ แล้วเราก็ส่งต่อจากไดโนเสาร์ไปนก คอลเลกชันนกในออสเตรเลีย
ยอมรับเลยแกลเลอรี่นกเขาเก็บดีมากฮะเป็นระเบียบมากและเยอะมาก พอดีเราไม่ใช่สายนก
แกลเลอรี่นกนี้อยู่บนชั้น สาม บริเวณเดียวกับเวสแพ็กโซนแรกที่เราเข้ามา
ห้องไหนห้องไหนจะเป็นนิทรรศการหรืออะไรไม่รู้แต่โถงกลางตรงนี้ลงไปทั้งหมดอ่ะมันคือที่เก็บ specimen จริงๆ ทั้งสามชั้นเลยฮะ เยอะมาก เนื่องจากไม่ใช่สายนก เอาแค่ตัวนี้ละกัน ของที่เราเจอบ่อยมาก ในเมือง Australian White Ibis
ขออภัยจริงๆ ผมไม่ใช่สายดูนก คงได้แค่บอกว่าตรงนี้เก็บรวบรวมตัวอย่างนกไว้เยอะจริงๆ แถมนกที่เก็บไว้ที่นี่ยังเป็นนกที่พบในออสเตรเลีย จากป้ายบอกชื่อนกแล้วยังมีถิ่นกระจายพันธุ์เขียนกำกับไว้ด้วย
ตู้นี้เก๋ๆครับ <laughs> รวมกะโหลก mammal ที่คุ้นเคย ตั้งแต่ Pacific Humpback Dolphin อันนี้baleen ของ Minke Whale อันนี้ดูกองมีวอลรัสด้วย แล้วก็มีฟันของ sperm whale ด้วย คอลเลกชันที่นี่มันจะว่าเยอะมันก็เยอะ <laughs> จะว่าน้อยมันก็น้อย <laughs> บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่าแน่ๆก็คือหลากหลายมาก ไปทุกศาสตร์ ไปทุกอย่าง นี่ผมข้ามเรื่องหินแร่นะ ผมไม่อินกับหินแร่ ขอข้าม แบบไม่ไหวจริงๆ หมดแล้วครับพลังงาน ขออนุญาตเอาบรรยากาศให้ดูแบบไม่อ่านไม่เรียนรู้อะไรแล้วนะจ๊ะ รอดออกมาจากพิพิธภัณฑ์แล้วครับ เราจะขอมาพูดปิดคลิปกันตรงนี้ละกันที่หน้าวิหารเซนต์แมรี่ อยู่ด้านหลังผมเอง วิหารเซนต์แมรี่เป็นศูนย์กลางของโบสถ์โรมันคาทอลิกที่ซิดนีย์ที่ออสเตรเลียนี้นะครับ ก็ <sighs> แต่เราไม่ได้มาดูสิ่งนี้ เรามาดูพิพิธภัณฑ์ <laughs> แต่มาจบตรงนี้ ก็สวยดี <laughs> เพื่อนี้ละกัน museum มีอะไรให้ดูเยอะมาก แล้วก็จากที่ดูหลายๆที่มารู้สึกออสเตรเลีย ไม่เน้นโชว์ของเยอะนะ แต่เน้น information ประกอบเยอะที่น่าสนใจ ถ้าหากว่าใครนะมาเรามีโอกาสก็มาที่ตัว museum นี้ได้นะ มีอะไรให้ดูเยอะมาก ผมอยากจะเข้าหลายๆรอบเลย แต่ว่าวันนี้หมดพลังแล้ว วันเดียวดูไม่หมดจริงๆ มันหมดแต่ดูแบบผ่านๆ <laughs> ใครสนใจมาได้ แนะนำเชียร์โดยเฉพาะสาย museum อย่างผม วันนี้ ลาไปก่อนแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ